คนที่มีประเด็นต่อคุณ คนนี้เขาจะกลับมาหาคุณไหม เรามาถามพลังงานไพ่กันนะ เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คนที่มีประเด็นต่อกัน เขาจะกลับมาหาคุณไหม พลังงานไพ่ช่วยบอกทีว่าคนที่มีประเด็นต่อกัน เขาจะกลับมาหาคุณไหม เป็นดวงโดยรวมนะ เป็นดวงแรนดอมนะ เขาจะกลับมาหาคุณไหม เป็นพลังงานโดยรวมนะ คนที่มีประเด็นต่อกัน ขอ5ใบนะ คนที่มีประเด็นต่อกัน เขาจะวนกลับมาหาคุณไหม เรามาถามพลังงานไพ่กันนะ ใต้สำรับ The Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ คุณสองคนต้องปรับตัวเข้าหากันนะ The Temperance ใต้สำรับ ราชาไม้เท้า ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คนคนนี้ คนที่มีประเด็นกับคุณ ณ เวลานี้เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ เขาคิดถึงเรื่องที่ผ่านมา เขานั่งทบทวนต่างๆนานา เรื่องราวที่ผ่านมา ชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดมาก บางครั้งบางคืน เขาเครียด เขามีความคิดที่ เครียดมากๆคนคนนี้ จากการที่เขาสองคนกับคุณมีประเด็นต่อกัน ชาวราศีเมถุนตุลกุมธาตุลม 8ถ้วย ชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎพิจิกมีน เขาเดินออกจากคุณไป เขาหันหลังให้คุณไปโดยไม่มีเยื่อใยเลยคนคนนี้ ชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาเดินหันหลังให้คุณไปโดยไม่มีเยื่อใยเลยคนคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ Queen of Swords คุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะคนคนนี้คือคุณณเวลานี้เขาคิดถึงคุณนะ คนที่มีประเด็นต่อกัน กับคุณสองคน จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ Temperance เขาอยากวนกลับมาหาคุณนะคนที่มีประเด็นต่อกัน เขายังคิดถึงความหลัง ที่มีกับคุณคนคนนี้ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะทุกคน ราชินีดาบ ราชาถ้วย King of Cups Queen of Swords คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะ เวลาที่ผ่านมาคุณคิดมากคุณคิดเยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะทุกคน คุณสองคนจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นคุณสองคนต้องมีการปรับตัวเข้าหากันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสองคนจะมีความสุขร่วมกันนะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาปล่อยให้เป็นอดีตนะต่อไปนี้คุณสองคนจะมีแต่ความสุขร่วมกันนะ